บนโลกของเรา มีเรื่องน่าทึ่งอยู่มากมาย และหนึ่งในนั้น ก็คือการประดิษฐ์สิ่งใหม่ๆของมนุษย์นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเทคโนโลยี งานศิลปะ สิ่งก่อสร้าง และอื่นๆมากมายเต็มไปหมด ซึ่งแน่นอนว่า เมื่อมีของใหม่ก็ต้องมีของเก่า เพื่อใช้เป็นต้นฉบับในการพัฒนาต่อๆกันมา วันนี้เราจึงอยากขอพาทุกท่าน ย้อนกลับไปในอดีต เพื่อเรียนรู้และรับชมสิ่งของต้นแบบจากในอดีต ที่ยังคงมีอยู่มาจนถึงปัจจุบันนี้ และเชื่อว่าคุณจะต้องอึ้งในความเก่าของมันอย่างแน่นอน ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันได้เลย ถุงยางอนามัยที่เก่าแก่ที่สุดในโลก คุณอาจคิดว่าถุงยางอนามัยเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ถูกค้นพบและผลิตออกมาจำหน่ายเมื่อไม่นานมานี้ แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับ มันมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่บ่งบอกว่าถุงยางมีใช้มานานนับพันปีแล้ว และภาพที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้ครับ คือถุงยางเก่าที่สุดในโลกที่ถูกค้นพบในเมืองลุนประเทศสวีเดน หลังจากการตรวจสอบแล้วพบว่ามันถูกผลิตและใช้งานจริงในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ หรือกว่า สามร้อยแปดสิบ ปีมาแล้วนะครับ ซึ่งมันนะครับถูกทำขึ้นมาจากไส้หมู อีกทั้งยังมีคู่มือแนะนำการใช้งานที่ระบุเป็นภาษาลาตินไว้ด้วยว่า ให้นำถุงยางเนี่ยไปแช่และล้างในน้ำอุ่นๆ เพื่อทำการฆ่าเชื้อ จากนั้นก็จะสามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้ โดยมีความเชื่อกันว่า ในอดีตถูกใช้เพื่อป้องกันโรคระบาดมากกว่าการคุมกำเนิด และใช้วัตถุที่ต่างกันออกไป เช่น ในอียิปต์โบราณนะครับ จะใช้ผ้าลินินชุบน้ำมันมะกอก แล้วก็นำไปย้อมสี เพื่อเป็นการแบ่งแยกชนชั้นทางสังคมก่อนที่จะนำไปใช้ ส่วนคนยุโรปโบราณ นอกจากจะใช้ผ้าลินินแล้ว เขาก็ยังใช้ลำไส้หรือกระเพาะปัสสาวะสัตว์อีกด้วยนะครับ และคนจีนโบราณก็เลือกใช้เป็นกระดาษใยไหม แล้วก็เอาไปทากับน้ำมัน ส่วนคนญี่ปุ่นนี่แปลกที่สุดครับ เพราะเขาใช้หนังสัตว์บางๆ หรือกระดองเต่าเป็นถุงยาง ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิดกระดองเต่าครับ หากใครอยากรู้อีก ก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเอานะครับ ในหัวข้อประวัติถุงยางอนามัย แว่นตาที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ใครจะไปเชื่อครับว่าแว่นตากันแดดเนี่ยถูกสร้างขึ้นครั้งแรกที่ขั้วโลกเหนือ มันมีชื่อว่าอีแกรกหรือ Snow Goggle มันเป็นนวัตกรรมแว่นครอบตาของคนที่อยู่อาศัยบริเวณขั้วโลกเหนือที่ถูกคิดค้นขึ้นเมื่อ สี่พัน ปีก่อนนะครับ เชื่อว่าชาวเอสกิโมเนี่ยเป็นคนคิดค้นนวัตกรรมนี้ขึ้นมา เพื่อป้องกันการแสบตาที่เกิดจากการสะท้อนของแสงแดดกับหิมะ ซึ่งอาจทำให้พวกเขาตาบอดได้ ว่ากันว่านี่คือแว่นชนิดแรกของโลกจากภูมิปัญญาของมนุษย์ แว่นกันแดดโบราณนี้นะครับไม่ได้มีเลนส์กรองแสงเหมือนกับแว่นกันแดดปัจจุบัน มันทำขึ้นจากงาของวอลรัส เขาสัตว์ กระดูกของกวางคาริบู หรือไม้เป็นต้น โดยพวกเขานะครับจะนำมาฝนจนบาง เพื่อให้มันเข้ากับใบหน้า และแกะสลักเป็นลวดลายด้วยมือ จากนั้นนะครับก็จะทำการเจาะเป็นช่องเล็กๆ เป็นขีดยาวๆ เพื่อให้สามารถมองลอดออกไปได้ ซึ่งช่องเล็กๆเหล่านี้ครับมันจะช่วยลดปริมาณของแสงที่เข้ามากระทบตา และเพิ่มความคมชัดของภาพได้อีกด้วย บางครั้งพวกเขาจะใช้เขม่าผสมกับน้ำมัน ทาด้านนอกเพื่อลดการสะท้อนแสง ส่วนสายคาดศีรษะนะครับ เขาทำมาจากหนังของวอลรัสหรือเอ็นของกวางนั่นเอง ไม่นานแว่นตาแบบนี้ก็ได้กลายเป็นแฟชั่นสุดฮิตในอดีตของชาวเอสกิโมไปเลย ซึ่งแต่ละเผ่าก็ได้มีการพัฒนารูปทรงและลวดลายใหม่ๆ เพื่อความเท่แบบไม่ซ้ำใคร นั่นจึงทำให้ปัจจุบันเรามีการพบเจอแว่นแบบนี้ในลักษณะที่แตกต่างกันนั่นเอง เหรียญที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ในสมัยที่มนุษย์ยังไม่มีการใช้เงินตรานะครับ พวกเขาใช้วิธีการแลกเปลี่ยนสินค้า ซึ่งมีมาตั้งแต่ในสมัยเมโสโปเตเมีย เมื่อ หกพัน ปีก่อนคริสตศักราชแล้วครับ ต่อมาระบบการแลกเปลี่ยนสินค้าแบบนี้ก็ได้ถูกแพร่หลายไปในอาณาจักรอื่นๆมากมาย จนกระทั่งนะครับ เมื่อ หกร้อยสิบ ถึง หกร้อย ปีก่อนคริสตศักราชเนี่ย มนุษย์ก็ได้เริ่มมองหาระบบใหม่ที่คิดว่ามันจะต้องมีประสิทธิภาพที่ดีกว่าเก่า และในช่วงเวลานั้นครับ อาณาจักรลิเดียโบราณเนี่ยก็ได้สร้างเหรียญขึ้นมาเป็นครั้งแรก และตั้งชื่อว่าเหรียญลิเดียน มันคือเหรียญที่ทำมาจากอิเล็กตัม ซึ่งเป็นโลหะผสมระหว่างเงินกับทองคำนะครับ มีการประทับรูปหัวสิงโตที่เป็นตราประทับของกษัตริย์ ซึ่งเหรียญลิเดียนเนี่ยก็จะมีมากมายหลายขนาดนะครับ แล้วก็มีมูลค่าที่ต่างกันออกไปด้วย และด้วยความที่มันมีประสิทธิภาพในการแลกเปลี่ยนสูงเนี่ย จึงทำให้การแลกเปลี่ยนสินค้าด้วยเงินตราลักษณะแบบนี้นะครับ แพร่กระจายไปยังอาณาจักรอื่นๆ ซึ่งก็ส่งผลทำให้การค้าเจริญก้าวหน้าอย่างรวดเร็วนั่นเอง เพลงที่เก่าแก่ที่สุดในโลก เมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับ นักโบราณคดีเนี่ยได้ค้นพบจารึกบนหินที่คาดเดาว่าน่าจะมีอายุราวๆ สามพันห้าร้อย ปี หรือราว หนึ่งพันสี่ร้อย ปี ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปีก่อนคริสตศักราช ในเมืองรัฐแชมราประเทศซีเรียนะครับ ต่อมาเนี่ยมันถูกนำไปถอดรหัสโดยผู้เชี่ยวชาญ จึงทำให้ทราบว่า มันคือทำนองดนตรีโบราณ และมันนะครับยังได้รับการกล่าวขานว่าเป็นเพลงที่เก่าที่สุดในโลกเท่าที่มีการค้นพบที่ถูกสร้างสรรค์ขึ้นมาโดยฝีมือของมนุษย์อีกด้วย แน่นอนว่าหลายคนก็คงอยากฟังว่ามันมีท่วงทำนองอย่างไร จึงมีการเทียบรหัสจากแผ่นจารึกดังกล่าวออกมาเป็นตัวโน้ตดนตรีในปัจจุบันนะครับ นักวิชาการให้ความเห็นว่ามันน่าจะเป็นเพลงสวดสำหรับเทพธิดานิโคล เทพธิดาออชาร์ด โดยมีเนื้อหาเกี่ยวกับการเก็บเกี่ยวผลผลิตและความอุดมสมบูรณ์ทางการเกษตรนะครับ ปัจจุบันแผ่นจารึกเพลงที่เก่าแก่ที่สุดในโลกนี้ถูกเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติดามัสกัสนั่นเอง อวัยวะเทียมที่เก่าแก่ที่สุดในโลก เมื่อปีคริสตศักราช สองพัน ได้มีการค้นพบนิ้วโป้งเท้าที่ทำขึ้นมาจากไม้และเย็บด้วยหนัง ซึ่งเชื่อว่ามันเป็นของทาบาเคนเทนมุต มัมมี่หญิงซึ่งเป็นบุตรสาวของนักบวชชั้นสูงของอียิปต์ มันมีอายุเก่าแก่กว่า หกร้อย ปีก่อนคริสตศักราช ซึ่งเก่ากว่าขาเทียมโรมันคาปัวที่มีอายุ สามร้อย ปีก่อนคริสตศักราช ซึ่งการทำขาเทียมขึ้นมานั้นนะครับ ชาวอียิปต์โบราณเนี่ยมีความเชื่อว่าหลังความตายแม้ว่าร่างกายจะเน่าเปื่อยไปหมดแล้ว แต่วิญญาณจะไม่หายไปในทันที และยังคงวนเวียนอยู่บนโลกนี้ตลอดไป ซึ่งฟาโรห์แห่งอียิปต์โบราณหลายคนนะครับ ก็มีการต่อสู้กันมาอย่างยาวนานหลายปี และจากสงครามนะครับ ก็ทำให้ร่างกายของพวกเขาเนี่ยเกิดความพิการ มีผู้นำบางคนถึงขั้นแขนขาดขาขาดก็มีนะครับ ดังนั้นเพื่อเป็นการส่งดวงวิญญาณกลับสู่สวงสวรรค์ให้สมบูรณ์ที่สุดเนี่ย พวกเขาจึงต้องมีการต่อเติมร่างของฟาโรห์ให้มีความสมบูรณ์ด้วยเช่นเดียวกัน ก่อนที่จะนำไปทำเป็นมัมมี่ เพื่อเป็นการแสดงความเคารพต่อจิตวิญญาณของพวกเขานั่นเอง แต่ก็มีบางข้อมูลนะครับที่บอกว่านอกจากจะเอาไปเป็นเครื่องประดับศพแล้ว แขนขาเทียมเหล่านี้ บางคนก็ยังเคยถูกนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน เมื่อตอนที่พวกเขายังมีชีวิตอยู่อีกด้วยครับ รองเท้าที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้ไม่ใช่ถุงผ้านะครับ แต่มันคือรองเท้าหนังที่มีอายุ ห้าพันห้าร้อย ปี ซึ่งจัดเป็นรองเท้าที่เก่าแก่ที่สุดในโลกณตอนนี้ มันถูกตั้งชื่อว่า The Arini One ซึ่งถูกค้นพบในถ้ำแห่งหนึ่งของประเทศอาร์เมเนียในปี สองพันแปด นะครับ ตัวรองเท้าเนี่ยทำขึ้นมาจากหนังเพียงแผ่นเดียว ส่วนขนาดของรองเท้าจะมีความกว้างอยู่ที่ประมาณ สองจุดหก นิ้ว แล้วก็จะมีความยาวอยู่ที่ประมาณ เก้าจุดหก นิ้วนะครับ ซึ่งณปัจจุบันก็ยังสรุปไม่ได้ว่ามันเป็นของผู้ชายหรือของผู้หญิงนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับรองเท้าคู่นี้เนี่ยมันไม่ใช่รองเท้าที่เก่าที่สุดในโลกนะครับ เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีการค้นพบรองเท้าที่มีอายุมากกว่า หนึ่งหมื่น ปีมาแล้วในรัฐออริกอนประเทศสหรัฐอเมริกาแต่เนื่องจากมันทำมาจากคนละวัสดุ จึงถูกจัดให้อยู่ในคนละประเภทนั่นเอง จากการค้นพบครั้งนี้นะครับทำให้รองเท้าของมนุษย์น้ำแข็งออสซี่ที่มีอายุ ห้าพันสามร้อย ปีเนี่ยต้องพ่ายแพ้ให้กับดิอารินีวันไปเลย ซึ่งถ้าว่าตามความเป็นจริงแล้วนะครับมันมีความเก่ายิ่งกว่าพีระมิดกีซ่าเลยด้วยซ้ำ เครื่องดนตรีที่เก่าแก่ที่สุดในโลก นี่คือขลุ่ยนีแอนเดอร์ทัลซึ่งเป็นเครื่องดนตรีที่เก่าแก่ที่สุดในโลกที่เคยพบมานะครับมีอายุมากกว่า หกหมื่น ปี โดยมีสภาพคงเดิมที่ทำมาจากกระดูกของหมีมีความยาวประมาณ สิบเอ็ดจุดสี่ เซนติเมตรถือเป็นสมบัติล้ำค่าที่สำคัญของโลกมันถูกค้นพบในถ้ำเดเวียเบบี้ใกล้เมืองแซกโนในสโลวีเนียและได้รับการยืนยันจากผู้เชี่ยวชาญว่ามนุษย์ดีแอนเดอร์ทัลเป็นผู้สร้างมันขึ้นมา ซึ่งมันถูกสร้างขึ้นมาจากกระดูกต้นขาซ้ายของหมีที่ยังมีอายุน้อยนะครับแล้วก็มีการเจาะสี่รูซึ่งสองรูนั้นถูกรักษาเอาไว้คงเดิมทั้งหมดและอีกสองรูก็ยังคงหลงเหลืออยู่เพียงแค่บางส่วน จากการทดลองทางดนตรียืนยันผลการวิจัยทางโบราณคดีว่าขนาดและตำแหน่งของรูไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญนะครับพวกมันถูกสร้างขึ้นมาจากความตั้งใจที่จะเอาไว้สำหรับในการเล่นดนตรีนั่นเอง ถือได้ว่าเป็นเครื่องดนตรีโบราณที่เป็นนวัตกรรมทางเทคโนโลยีและศิลปะที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดในโลกเท่าที่เคยค้นพบมา และยังเป็นสิ่งที่บ่งชี้ว่ามนุษย์เรารู้จักการสร้างศาสตร์และศิลป์แห่งดนตรีมานานกว่าที่เราคิดเลยนะครับ กางเกงที่เก่าแก่ที่สุดในโลก กางเกงที่เก่าแก่ที่สุดนี้นะครับถูกค้นพบในหลุมฝังศพในดินแดนห่างไกลทางตะวันตกของประเทศจีนจำนวนสองตัว โดยมีการตัดเย็บขึ้นมาจากหนังสัตว์สีน้ำตาลนะครับจำนวนสามชิ้นซึ่งแบ่งออกเป็นขากางเกงสองชิ้นแล้วก็เป้ากางเกงหนึ่งชิ้นแล้วก็ถูกเย็บเข้าด้วยกัน พร้อมกับมีเส้นเชือกสำหรับเอาไว้ดึงรัดบริเวณเอวแล้วก็ขาอีกด้วยนะครับ ขณะที่ผลการตรวจสอบอายุจากคาร์บอนกัมมันตรังสีเนี่ยพบว่ามีอายุราวๆประมาณ สามพัน ถึง สามพันสามร้อย ปี ซึ่งทำให้กลายเป็นกางเกงที่เก่าแก่ที่สุดเท่าที่วงการโบราณคดีเคยขุดค้นพบมา การค้นพบครั้งนี้ได้ช่วยสนับสนุนสมมุติฐานที่ว่ากางเกงถูกประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อการขี่ม้าโดยกลุ่มชนเผ่าเลี้ยงสัตว์และได้แพร่กระจายมายังภูมิภาคลุ่มน้ำทาลิมโดยคนขี่ม้าเหล่านั้นนั่นเอง ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับสิ่งของต่างๆที่ขึ้นชื่อว่าเก่าแก่ที่สุดในโลก ณ ขณะนี้ หวังว่าคุณจะชื่นชอบเนื้อหาที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับ